เอาละครับก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAS Bass Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาวาดรูปฟีฟายเช่นเคยนะครับเป็นตัวละครใหม่จากฟีฟายที่มีชื่อว่าเซนนั่นเองนะครับ ผมออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะทุกคนมันออกเสียงว่า เซนหรือเชน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะซอโซ่หรือว่าชอช้างไม่รู้นะน่าจะเป็นเซนนะทุกคน โอเคความสามารถของมันนี่ เรียกได้ว่ามา ต่อสู้กับโกรโนได้เลยนะ สามารถเจาะ ice wall หรือว่าเจาะเกราะได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ เอาละครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับเซนนะครับก็จะเป็นสาวห้าวนะเป็น หญิงแกร่งนะครับที่จะมี ความเท่ของมันอยู่นะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆแบบว่า เท่ๆนะผู้หญิงเท่ๆนะไม่ใช่ผู้ชายนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันนะ มันลุกออกเหมือนผู้ชายมันเท่นะครับแต่มันเป็นผู้หญิงนะตัวละครตัวนี้ทุกคน โอเคผมก็จะวาดให้มันถือดาบ เท่ๆแล้วกัน นะครับ เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครฟีฟาย เซน ผมก็วาดไม่ตามที่ผมได้ร่างไว้นะทุกคน ผมก็ร่างไว้แบบสเละเลยนะ ผมจะตัดมาตอนที่ผมลงสีเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูอย่างเท่เลยนะ ผมผู้ชายนะแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ จะมีทาลิปด้วยนะ ลิปก็คนละสีนะ จะมีสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ก็จะเจาะคิ้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครใหม่ของ Free Fire นะ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยแล้วกัน และเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน หน้าจะเป็นตัวละครของใครที่ขอกันเข้ามา อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผู้หญิงอะไรโคตรเท่ครับ